ไม่ strong ไม่ strong ไปเนาะอาชมจ๋ากลับมาจากคานแล้วเป็นไงคะ
แม่ตอง ห้าสี่สามสอง เป็นมั้งคะกับจากคาน
ค่ะ
เป็นไง
ก็ดีค่ะหายเหนื่อยแล้วค่ะ
ปีนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะ ก็จริงๆก็ดีทุกปีนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีทุกปี แต่ว่าปีนี้เราก็เอ่ออย่างที่ทราบกันนะ เราก็ไปด้วยบทบาทใหม่ condition ใหม่ แล้วก็เรียกว่าก็แบกความกดดันตัวเองไปอีกอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ผ่านมาได้ด้วยดี สิ่งที่เรากังวลไว้ว่าว่ามันจะเกิดอะไรเงี้ย มันก็ก็ไม่ได้เกิดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ก็ก็ค่อนข้าง smooth นะคะ
เรื่องที่ผ่านมากังวลไปก่อนล่วงหน้า
ใช่ คือชมกลัวว่าชมจะไม่มี energy อะไรเงี้ย กลัวว่าจะเหนื่อยง่าย กลัวแบบอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่า เออเขาให้ความร่วมมือเราดีมากอะไรเงี้ยนะแล้วก็ แล้วก็เหมือนทุกอย่างมันก็ลงตัวถามว่าเหนื่อยไหมต้องมีบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็เหนื่อยแบบแบบปกติอะไรเงี้ยค่ะ มีความสุขค่ะ
แต่ การไปเดินแต่ละวันมี pressure อะไรบ้างเจอกับ pressure อะไรบ้าง
มันก็มีแหละ เพราะมันคือคานส์อะค่ะ คานส์มันก็จะมีเรื่องของปัญหาเฉพาะหน้าในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยที่ให้เราต้องต้องแก้ไขอะไรเงี้ย อย่างถ้าคนที่เอ่อได้ติดตามไลฟ์หรือว่าติดตามช่องทางอื่นๆที่ที่เรานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับคานส์อะไรเงี้ยก็ก็จะทราบว่าทุกวันมีมีเรื่องให้ให้ให้คอยให้คอยแก้ไข แต่ว่าเราก็รู้ว่าเราก็มี backup team ที่ดี เพียงแต่ว่าเราอยู่ตรงนั้นเราก็จะรับรู้ปัญหาว่ามันมีปัญหาอะไรแบบชุดวันนี้รูดซิปไม่ขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องต้องแก้ต้องซ่อมหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องจุกจิกจิปาถะซึ่งเราเราอยู่ตรงนั้นเราก็จะอดเครียดตามไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ผ่านพ้นมันก็ผ่านของมันไปได้อะไรเงี้ยเขาก็จริงๆชมว่าเขาค่อนข้างจะร่วมมือตลอดตลอดเลยนะคะคือเอ่อแต่ว่าส่วนหนึ่งคือตัวเราเองเราก็เตรียมตัวเรื่องการเรื่องของการฟิตร่างกายเรื่องของแบบอะไรเงี้ยไปด้วยแล้วก็ก็รู้สึกว่าเขาโอเคมากอ่ะเขาไม่ได้แบบคืออาจจะเป็นเพราะว่าอายุครรภ์ฉันค่อนข้างอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เหนื่อยง่ายเหมือนตอนแรกๆอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีเราไปต่างประเทศอะอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนเวลาที่เราอยู่บ้านเช่นแบบพวกหมอนพวกของใช้คนท้องอะไรเงี้ยเราก็แบกไว้ไม่หมดอะไรเงี้ยแต่ก็ไปถึงนู้นก็ก็หลับกันได้นะก็หลับแบบไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
เรื่องสุดท้ายไม่ร้องไห้เลย
ใช่
จริงๆเขาเตรียมรับพิเศษรับรองเราไหมอ่ะ
<laughs> อะไรนะจ๊ะ
มีเตรียมอุปกรณ์
คือชมไม่นาทีสุดท้ายชมตัดสินใจว่าชมไม่ได้แบกไปเพราะว่าน้ำหนักของมันเยอะมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวถ้ามีปัญหาติดขัดอะไรเดี๋ยวไปแก้เอาที่นู่นเช่นว่าอาจจะแบบให้คนวิ่งไปซื้อหรือว่าแต่ก็พอถึงเวลาหัวถึงหมอนก็ไปหมดเลยก็คือสงบทุกอย่างสงบอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาแล้วก็หลับสนิทมากแบบนาฬิกาปลุกก็คือตื่นขึ้นมาทำงานอะไรเงี้ยหลับแบบคือไม่ฝันเลยอะอยู่ที่นู่นค่ะ ก็อาจจะด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนกับว่าเราก็ คือจริงๆแกก็ไม่ได้มาอะไรกับเรื่องงานมากอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นความอุ่นใจจริงๆมันมีผลกับจิตใจจริงๆค่ะ
เรียกว่าคุณต้องดูแลทุกฝีก้าวอะไรเงี้ย
ก็ดูแลเท่าที่ที่จะทำได้แต่ว่าจริงๆเขาก็ค่อนข้างจะวางใจอยู่แล้วเพราะว่าเอ่อจริงๆชมทำงานมานานอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่เคยมีโอกาสได้แบบมาดูว่าเวลาที่เราทำงานเป็นยังไงทีมงานเราก็แบบอาจจะไม่ได้แบบว่ารู้จักหรือว่าคุ้นเคยมากแต่ว่าพอเขามาเห็นว่าเออทุกคนแบบว่าดูแลเราอย่างนี้นะทุกคนแบบเป็นมืออาชีพอย่างนี้อย่างนี้นะเขาก็ค่อนข้างอุ่นใจก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบอะไรมากค่ะ
จริงๆเขาเป็นห่วงขนาดไหนเพราะว่าเออมันเราต้องไปเดินเดินทุกวันทุกวันแล้วชุดเชิ้ตก็แน่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เออต้องไปเดิน
แกก็อยู่นะคะอย่างบางทีแบบ แต่เขาค่อนข้างจะชิลกับชมมากด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างบางทีแบบว่า ช่วงจังหวะแบบว่าที่กำลังแบบวุ่นวายวุ่นวายกันอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเหมือนทีมงานแบบเรานั่งคุยกันเราถกกันว่าแบบเนี่ยชุดเย็นนี้มันจะยังไงเนี่ยมันรูดไม่ได้เนี่ยโทรเรียกคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะยืนมองแล้วเขาหัวเราะ <laughs> ในขณะที่คนอื่นแบบว่าเครียดมากอะไรเงี้ยแต่คือเขาเห็นว่าทุกชมแบบว่ามีมี backup แล้วก็มีทุกคนที่ช่วยกันทำงานเพื่อให้งานมันออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดเขาก็จะบอกเราว่า จะไปเครียดทำไมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ออกมาได้ดูสิคนช่วยเป็นสิบอะไรเงี้ยแบบเขาก็จะแบบมองแบบมองจากแบบคนนอกมองเข้ามาเขาก็จะแบบว่าแบบ
แล้ว
positive อะไรเงี้ย
เขา support เราตลอด
ใช่
ในแต่ละชุดแต่ละ แต่ละสีหน้าที่ออกมาแต่ละวันนะชมพอใจในชุดไหนบ้าง
จริงๆชมก็ ชอบทุกๆวันนะเพราะมันมีเรื่องราวของมันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า ต้องยอมรับว่าชุดวันสุดท้ายเป็นเป็นรักแรกพบของชมจริงๆชุดใช่เป็นเพราะว่า พอไป ไปลองครั้งแรกคือชมบินไปปารีสก่อนอย่างที่เคยแจ้งให้ทราบอะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่อ ชุดนี้ตั้งแต่วันที่ไปลองก็คือแบบ ก็คือรู้รู้เลยว่ามันแบบ เออมันใช่เพราะว่ามันคือมันมีดราม่าแต่ในขณะเดียวกันมันก็ support ความท้องของเราด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ วันนั้นก็หน้าผมแล้วก็เครื่องประดับทุกอย่างคือมันมันมันลงตัวจริงๆใช่ค่ะ
มันลงตัวที่สุดใช่ไหม กับกับที่เมืองไทยมีดราม่านิดๆเหมือนกันเรื่องชุดสีชมพูที่แบบ เกินไปอะไร
ฟูฟูเกินไป
เออเหมือนหมอลำอะไรเงี้ยช่วง
อ๋อไม่หรอกค่ะคือจริงๆชุดนี้คือเขาแก้ให้ชมจนแบบว่าชมแก้ประมาณสี่รอบ <laughs> อายมากเลยอะไม่ไม่นึกไม่ถึงเลยว่าชีวิตจะมาถึงจุดนี้ใช่เพราะว่า <laughs> คือจริงๆ เอ่อไปลองรอบนึงที่ปารีสอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันรูดซิปไม่ได้อะเนาะคือมันแบบมันห่างแบบอย่างเงี้ย เขาก็ต้องทำเป็นคอเซ็ตทางแบบทางแบรนด์เขาก็ต้องทำต่อผ้ามาแล้วก็ทำเป็นทำเป็นคอเซ็ตคือทำเป็นเชือกซึ่งเพราะฉะนั้นพอมันเป็นเชือกปุ๊บเนี่ยมันสามารถ adjust ได้ตาม
สรีระเรา
ตามสรีระเราใช่มันก็ใช่แต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดแบบตรงนี้อ้าตรงนั้นแบบอะไรเงี้ยที่แบบว่า เก็บจนนาทีสุดท้ายเพราะว่ารูปร่างเราเปลี่ยนทุกวันแล้วก็คือเช้ากับเย็นเนี่ย ไม่เหมือนกันแล้วเพราะว่าท้องเหมือนเขาแบบสูงต่ำไม่เท่ากันแบบอะไรเงี้ยคือ มันนาทีสุดท้ายจริงๆทุกอย่าง
แต่ก็ไม่ได้อึดอัดแบบอะไรอย่างงี้
ไม่ได้อึดอัดค่ะไม่ได้อึดอัดค่ะจริงๆแล้ว คือมัน มันค่อนข้างสบายด้วยชุดนี้เพราะว่าเขาปิด เขาเขาบังไปเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โครงสร้างข้างในเขาก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบแข็งอะไรเงี้ย
น้ำหนักของตัวเรา
ไม่ค่ะคืออะไรที่เป็นงานคอเซ็ตเนี่ยคือถอดอะไรที่มีโครงข้างในเนี่ยคือ ทุกคือทุกแบรนด์ที่ร่วมงานกันก็น่ารักมากคือถอดออกให้หมดเลย
อืม
ไม่มีคือไร้กระดูก คือทุกอย่างคือแบบไม่มีไม่มีอะไรที่เป็นแบบแข็งแข็งอะไรเงี้ย
ให้เราเดินสบายที่สุด
ใช่ค่ะก็คือจริงๆตอนที่เราดิวกับดีไซเนอร์อะไรเงี้ยคือหรือกับกับทางสไตลิสต์ที่เขาให้ให้เราช่วยช่วยหาชุดให้เราอะไรเงี้ยก็เขาก็ทราบ condition เราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกแบรนด์ที่ที่เอื้อเฟื้อเราอะไรเงี้ยเขาก็น่ารักค่ะ
คลิปที่อ้อนพี่น็อตซื้อสร้อย
<laughs> ไม่ซื้อ
ยังคิดถึงอยู่ไหมคะ
<laughs> ก็ ก็คิดถึงอะแต่เราก็แบบเออแบบเราก็ลองแบบว่ายิงแบบว่ายิงไปเผื่อเผื่อฟุกอะไรเงี้ย <laughs> แต่ก็รู้อยู่แล้วว่าว่ายากอะเพราะว่า โหดมากล่ะค่ะโหดมากค่ะ
แบบเป็นสร้อยที่เราชอบมากอย่างนั้นเหรอครับ
ค่ะ ไม่หรอกมันก็มันก็นะมันก็สวยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือถ้าได้มาเก็บไว้คือมันก็มีเรื่องราวด้วยไงเพราะมันมีมันมี story ของมันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกก็แบบว่าตลกตลกมากกว่าอะไรเงี้ยเออ
พี่น็อตบอกจะซื้ออย่างอื่นให้แทนไหมคะ
เขาก็บอกว่า <laughs> แกก็เงียบไปเลยค่ะแกก็เงียบไปเลยค่ะก็แต่ว่าไม่พูดถึงอะไรเงี้ยค่ะเนียตีเนียนไปอะไรเงี้ย
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะสีหน้า
ตอนนี้ห้าเดือนสามสัปดาห์ค่ะก็จะหกเดือนแล้วอีกสัปดาห์เดียวค่ะ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้อึดอัดยัง
เป็นไงบ้างคะตอนนี้
ความตื่นเต้นมันใกล้เข้ามาไหมคะ
ก็ตื่นเต้นไหมก็ ก็ตื่นเต้นนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบตื่นเต้นนอนไม่หลับอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็คิดถึง คิดถึงว่าเอออะไรมันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ชีวิตเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็ค่อนข้าง ไม่ตื่นตระหนกมาก
มันยังมีอาการมีอะไรอยู่ไหมคะแบบยังรู้สึกอะไรอยู่
ไม่ค่อยมีแล้วค่ะตอนนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะสบายหน่อยเพราะว่ายังหนึ่งคือยังไม่ได้อุ้ยอ้ายมากอะไรเงี้ยแล้วก็อาการแพ้อาการอะไรเงี้ยหายหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะเหนื่อยง่ายกว่าคนปกติอะไรเงี้ยอืม
เริ่มตั้งชื่อหรือยังคะตอนนี้
ชื่อมีแล้วค่ะ
เขาเรียกกันเรียกไง
ไม่บอก
อันนี้ตั้งเองหรือว่าแบบใครแนะนำหรืออะไร
ไม่ได้มีใครแนะนำก็คุยกันเอง สองคน
อันนี้คือเป็นเป็นชื่อที่เรียกกันเล่นๆหรือไง
หรือว่าชื่อจริงเลย
เอา
เอาละ
กะไปตั้งจริงจังแล้ว
คือจริงๆคือยังไม่ได้เช็คแบบ พระหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือความหมายมันมีความหมายในตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คือเป็นชื่อที่คือที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นชื่อที่ทั้ง ชมและพี่น็อตแบบเห็นตรงกันแล้วไม่ทะเลาะกันแล้วอะนึกออกไหมคืออันนี้มันสำคัญมากเพราะว่าก่อนที่จะมาลงตัวเนี้ยคือมันแบบเห็นไม่ตรงกันมาเป็นไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยชื่อแล้วอะไรเงี้ย
คือเรื่องที่ผ่านมาคือทะเลาะกันตลอดเรื่องชื่อ่
ใช แต่ว่าพออันนี้คือมันเออมันเห็นพ้องต้องกันทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเออ
แต่เรามีความหมายที่
ก็เดี๋ยวไปเช็คอีกทีนึงว่าเพราะเราก็ยังไม่รู้วันเกิดเขาด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
มีกำหนดเมื่อไหร่
ก็จะ
ก็เอ่อถ้าสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยชมจะได้สามสิบสี่สัปดาห์นะคะก็คุณหมอเขาหวังผลสูงสุดที่สามสิบเจ็ดสำหรับเด็กแฝดก็คือถ้าได้สามสิบเจ็ดก็ถือว่าหรูมากอะไรเงี้ยค่ะก็ สามสิบเจ็ดก็น่าจะประมาณประมาณกันยา
ปลายกันยา
อันนี้คือผ่า
ใช่ ผ่าอยู่แล้วค่ะผ่าอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนนะสามสิบ จริง
สามสิบปลายกันยา
ๆเออจริงๆสาม สามสิบสี่เนี่ยคือสิงหาแต่สัปดาห์ที่ไม่ไม่เท่าไหร่ชมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าคือถ้าพ้นกันยาไปแล้วคือหลังหนึ่งกันยาเนี่ยคือคุณหมอ happy
อ่า
อืมอืมค่ะ
โอเค
ก็จริงๆก็คงคงเพลาไปเยอะอะค่ะเพราะว่า อย่างงานวันนี้ชมก็หาชุดใส่แทบจะไม่ได้แล้ว <laughs> คือมันแบบแต่งตัวยากด้วยอะไรด้วยแล้วก็หลังจากนี้ไปเราก็คงอุ้ยอ้ายมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปก็แบบเหมือนไปเป็นภาระเขาอะ
คือเรียกว่าเราก็เครียดเรื่องชุดเหมือนกันในการใส่ออกงานแต่ละครั้ง
ก็ โอ๊ยแต่งตัวยากมากคนท้องแบบหาชุดยากมากจริงๆแล้วก็ บางที คนที่ไม่ท้องเนี่ยบางทีคนเอาอะไรมาเสนออะไรเงี้ยเขาก็ไม่เข้าใจสรีระเราว่าแบบมันไม่มันไม่เหมือนเดิมนะอะไรเงี้ยใส่แบบนี้ไม่ได้แล้วมันมันเป็นหมอนข้างอ่ะนึกออกว่า <laughs> บางทีชุดบางชุดใส่แล้วมันแบบเป็นเออเหมือนเหมือนเหมือนใส่ปลอกหมอนอะไรเงี้ยเออมันก็ต้องแบบมันต้องเลือกนิดนึงอ่ะอืม
ก็เครียดหนักเหมือนกันกับเรื่องชุดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อาหาชุดยากมาก <laughs> จริงๆ
อย่างเรื่องออกกำลังกายล่ะคะยังได้ปกติอยู่ไหมคะหรือว่าต้องระวัง
ก็จริงๆตอนนี้ก็ชมก็ยังออกอยู่วันเว้นวันนะคะแต่ว่า เอ่อก็ค่อนข้างเบาเยอะแล้วก็ แล้วก็เล่นอะไรที่แบบเป็นแบบสำหรับคนท้องคนท้องมากๆอะไรเงี้ยก็ แต่ก็ยังก็ยังทำอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเหมือนเราก็จะมีสัญชาตญาณบอกเองแหละ ใช่ใช่
โอเคเนาะ
เย้ขอบคุณค่ะ
จ้ะให้ชมไปพักบ้าง เฮ้ยจะจะมามาแล้วเหรอมา ขึ้นขึ้นขึ้นยัง งั้นก็ไปสามวิ่งไปสาม
นะ
ถือให้ไหมอ่ะพี่ถ่ายรูป
เออเมื่อยมือ
ถ่ายเพื่อความสนุกด้วยค่ะ อ่ะแป๊บนึงอ่ะขอโทษนะคะ
อ่ะ
อาเชิญค่ะ ขอโทษนะคะ
ฮะ ไปสิ แต่แต่ ฮะ
นี่ดูจุดโฟกัสตรงกลางของกล้องเองเลยนะกระพริบไม่กระพริบไม่รู้ แล้วเบอร์ก็ไม่รู้ กล้องตรงกลางเนี่ยรู้จุดโฟกัสอยู่คนเดียว
มีเดียวมีเดียวมีเดียวพี่ไปวาวา
ได้ได้หนูไปด้วย
อุ้ยพี่ไปวาวาก่อนนะ
ชม
ตรงนี้นะครับพี่ พี่พี่พี่ไปวาวา